สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของคุณหมอขอเล่านะคะ ช่องสาระความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมอก็มีสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของคนไข้โรคไตนะคะ ในหัวข้อที่ว่า สิบสี่ เมนูอาหารที่มีส่วนประกอบของฟอสฟอรัสนะคะ ที่คนไข้โรคไตควรจะต้องรู้นะคะ ก่อนจะเข้าไปรับฟังรับชมกันหมอรบกวนให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมรับชมแล้วก็ไปชมกันได้เลยนะคะ ก่อนจะเข้าไปถึงเนื้อหาอาหารที่มีส่วนประกอบของฟอสฟอรัสตั้ง สิบสี่ ตัวอย่างที่หมอจะยกมาวันนี้นะคะ เริ่มแรกเลยอะ คนไข้โรคไตอะค่ะ เหมือนที่เราพูดกันมาหมดและหลายคลิปหลาย อี พี ก่อนหน้านี้และ พื้นฐานเลยไตทำหน้าที่ในการกรองรักษาสมดุลของเกลือแร่ถูกไหมคะ เมื่อไตเริ่มเสื่อมนะคะ หรือว่าไตทำงานบกพร่องลงไปนะคะ การทำงานในส่วนของพวกกรองหรือว่าขับของเสียนั้นจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นแล้วคนไข้โรคไตนะคะ เกลือแร่สามตัวที่คนไข้โรคไตจะต้องรู้ว่าสัมพันธ์กับอาหารตัวไหนบ้างนะคะ สามตัวเนาะ ก็คือตัวแรกก็คือโซเดียมนะคะ ก็คือพวกเกลือต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะหมอจะมี อี พี ถัดไปที่จะเล่าเพิ่มเติมให้นะคะ ตัวที่สองคือโพแทสเซียม ซึ่งก่อนหน้านี้ อี พี ก่อนหน้านี้เคยมีเล่าแล้วว่าอาหารเมนูที่มีโพแทสเซียมเป็นส่วนประกอบนั้นอะไรบ้างนะคะ ตัวถัดมาคือวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือฟอสฟอรัสนะคะ ทำไมเราถึงต้องรู้ว่าฟอสฟอรัสนั้นมีเมนูอะไรบ้างนะคะ วันนี้แหละเราจะมาดูกันว่าอาหารไหนล่ะที่มีฟอสฟอรัสนั้นมีส่วนประกอบอยู่ วันนี้เรายกตัวอย่างมาทั้งหมด สิบสี่ เมนูอาหารนะคะ ค่ะ ก่อนจะไปถึงตัวอย่างเมนูอาหารนะคะ เรามารู้จักฟอสฟอรัสกันก่อนนะคะ ฟอสฟอรัสเนี่ยค่ะ มันเป็นส่วนประกอบหนึ่งแหละที่ร่างกายเราพึงมีนะคะ ค่าปกติของมันจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะคะ ก็คือ ห้า มิลลิกรัม ห้าจุดห้า นั่นแหละนะคะนะ ถามว่าตัวฟอสฟอรัสเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าในร่างกายของคนเราค่ะ มันมีค่าที่มันสูงมากเกินกว่าค่าปกติจะทำให้เกิดอะไรบ้าง ตัวแรกก็คือมันอาจจะทำให้ผิวผิวหนังคนเราเนี่ยค่ะ บางคนก็อาจจะมาด้วยคัน แล้วก็เม็ดสีผิว คือคันตามตัวคันจนเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือถ้ามันสูงมากเกินไปค่ะ ออกอาการให้เห็นเลย แล้วก็ตัวเม็ดสีผิวเองนะคะ ผิวหนังเนี่ยจะออกเหมือนผิวหนังไหม้คล้ำไปเลยล่ะค่ะ ตัวที่สองก็คือ เมื่อถ้าฟอสฟอรัสมันสูงใช่ไหมคะ ผลเสียที่สองตามมาก็คือการที่ฟอสฟอรัสมันสูงเนี่ยค่ะ มันก็จะไปกระตุ้นให้พาราไทรอยด์อะค่ะ ต่อมพาราไทรอยด์มันทำงานเพิ่มมากขึ้น พาราไทรอยด์ก็คือเป็นต่อมสี่ต่อมอยู่ตรงคอเรานี่แหละค่ะ คือจะมีไทรอยด์ถูกไหมคะ แล้วก็พาราไทรอยด์อยู่ข้างๆฝั่งละสองต่อม พวกนี้ก็คือไปกระตุ้นให้พาราไทรอยด์ทำงานเพิ่มมากขึ้น ตัวต่อมพาราไทรอยด์นี่เองค่ะ มันจะไปทำให้แคลเซียมที่มันถูกกักเก็บไว้ในกระดูกค่ะ มันถูกสลายออกมาเข้าสู่กระแสเลือด เพราะฉะนั้นผลตามมาก็คือ การที่คนไข้อะค่ะ มีกระดูกที่มันเปราะบางถูกไหมคะ เพราะว่าเราโดนสลายแคลเซียมมาจากที่พาราไทรอยด์มันไปกระตุ้น พอกระดูกมันเป็นแบบเปราะบางง่าย กระดูกมันพรุนง่ายเนี่ยค่ะ เวลาเกิดอุบัติเหตุหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ การนำมาสู่ซึ่งกระดูกหักมันก็จะเกิดง่ายขึ้นกว่าคนปกติอย่างเงี้ยค่ะ เงี้ยค่ะ เหตุผลที่สามนะคะ ที่ผลเสียที่เกิดจากฟอสฟอรัสสูงก็คือภาวะที่หลอดเลือดของคนเรามันจะมีการแข็งแข็งมากขึ้นนะคะ โดยปกติผนังของหลอดเลือดของเราใช่ไหมคะ มันจะมี layer ของมันก็คือชั้นของมันเนี่ยค่ะ เวลาเลือดมันวิ่งผ่านมันก็จะแบบยืดหยุ่นได้ถูกไหม ความดันที่มันสูงมันก็สามารถที่จะเกิดความยืดหยุ่นที่จะรับเลือดที่มัน flow ไปได้ แต่พอ ฟอสฟอรัสมันสูงเพิ่มมากขึ้นเนี่ยค่ะ มันจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันมีความแข็งแข็งเป๊กเลย หลอดเลือดแข็ง พอเลือดที่มันไหลแรงๆ อย่างเช่นพวกคนที่แบบมาด้วยความดันที่มันสูงเนี่ยค่ะ ปกติหลอดเลือดควรจะโป่งขยายออกมาถูกไหมคะ อันนี้ไม่ พอมันแข็งมากมันทำให้เกิดการเปราะแล้วก็แตกง่ายอย่างเนี้ยค่ะ เหตุผลที่สี่นะคะ ของฟอสฟอรัสที่มันแบบถ้าฟอสฟอรัสมันสูงขึ้นแล้วค่ะ มันจะไปกระตุ้นนะคะ ในส่วนการหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่า เอฟ จี เอฟ สองสองสาม อะค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ มันจะไปทำให้รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไร มันมีผลต่อหลอดเลือดทางหัวใจอะค่ะ อาจจะทำให้รู้สึกว่าหัวใจของคนเรามันโตขยายเพิ่มมากขึ้น คือไปกระตุ้นในส่วนของตัวฮอร์โมนตัวนี้ และหลังจากนั้นก็คืออาจจะนำมาสู่ซึ่งภาวะหัวใจวายได้ตามมา คือเป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคือ มันที่เล่าทั้งหมดเนี่ย ก็คือมันเป็นผลเสียที่เกิดจากฟอสฟอรัสสูงขึ้น เพราะฉะนั้นคนไข้โรคไตจึงมีความจำเป็นที่ต้องรู้ว่าอาหารตัวไหนอะค่ะ ที่มีฟอสฟอรัสเป็นส่วนประกอบนะคะ อย่างวันเนี้ยหมอยกตัวอย่างมาทั้งหมด สิบสี่ ตัวอย่าง แต่มันก็จะมีซอยย่อยในนั้น ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยนะคะ
ค่ะ ต่อไปก็เป็นตัวอย่างนะคะ อาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงนะคะ ซึ่งวันนี้หมอยกตัวอย่างมาทั้งหมด สิบสี่ หมวดหมู่อาหารนะคะ คนที่เป็นโรคไตรบกวนฟังไว้นิดนึงนะคะ รู้ไว้อย่างน้อยที่สุดเราจะได้ชะลอการเสื่อมของไตนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปฟังกันได้เลยนะคะ เริ่มต้นตัวแรกนะคะก็คือผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนมสดนะคะ นมข้นนะคะ นมเปรี้ยวนะคะนะ แล้วก็เป็นพวกโยเกิร์ตค่ะ แล้วก็ตัวไอศครีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชีสเอง หรือไม่ก็เป็นพวกช็อกโกแลตอย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึงพวกนมผงด้วยนะ พวกนี้นะคะบอกได้เลยว่า ไม่แนะนำให้คนไข้โรคไตทานเลยนะคะ มีคำถามว่าถ้าสมมติว่าอยากจะกินไอศครีมล่ะ ต้องทำยังไงถูกไหมคะ แนะนำให้ทำเองนะคะ การทำเองของไอศครีมเนี่ยค่ะ ก็คือว่าใช้เป็นไอศครีมมะนาว ก็คือโดยการที่ใช้มะนาวสดอะค่ะ บีบใส่น้ำอุ่นนะคะ แล้วก็เอาไปใส่น้ำแข็ง เพื่อที่จะให้มันเย็นขึ้นถูกไหมคะ หรือไม่ก็เติมน้ำผึ้งลงไปก็ได้นิดนึงนะคะ เป็นมะนาวใส่น้ำอุ่นแล้วก็ใส่น้ำผึ้งก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาไปแช่เย็นในห้องในช่องฟรีซของตู้เย็นเราค่ะ แล้วก็ออกมาตักกินทานได้ ก็จะกลายเป็นไอศกรีมรสมะนาวที่เราทำเอง สำหรับคนที่อยากจะทานไอศกรีมจริงๆนะคะ แนะนำว่าให้ทานเอง ให้ทำทานเองนะคะ ส่วนอย่างอื่นที่เล่ามาทั้งหมด นม นมสด นมข้นหวานโยเกิร์ต ผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆนั้น ไม่แนะนำในคนไข้โรคไตเลยนะคะ ตัวที่สองนะคะ ที่จะแนะนำก็คือว่าเป็นอาหารประเภทไข่แดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ปลาหรือว่าไข่มดแดง แล้วก็เป็นพวกอาหารทำจากไข่ต่างๆ ลูกชุบทองหยิบทองหยอดนะคะ แล้วก็พวกฝอยทอง ขนมหม้อแกงอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็เป็นพวกเอ่อสังขยาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบผลิตภัณฑ์ที่เอาไข่แดงไปเป็นส่วนประกอบหรือส่วนผสมในการทำออกมานั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงบะหมี่นะคะ แล้วก็เป็นพวกมายองเนส เป็นทำเป็นน้ำสลัดอย่างเงี้ยค่ะ พวกสลัดครีมอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพวกเนี้ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ มีส่วนประกอบของฟอสฟอรัสที่ค่อนข้างจะสูง เพราะฉะนั้นแล้วไม่แนะนำเลยในคนไข้ที่เป็นโรคไตนะคะ ควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทพวกเหล่านี้นะคะ ว่าไม่แนะนำให้ทานนั่นเองนะคะนะ อันดับที่สามนะคะ ก็คือพวกถั่วนะคะ อย่างเช่นถั่วเขียวนะคะ ถั่วดำ ถั่วแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวลูกเดือยเองค่ะ ถั่วปากอ้านะคะ รวมไปถึงพวกที่เป็น เอ่อ เม็ดอัลมอนด์ร่วมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพวกมูสลี่ที่เป็นธัญพืชนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ แล้วก็ งาดำงาเหลืองนะคะ แล้วก็ส่วนที่มันเป็นเต้าหู้หลอดนะคะ นอกจากนี้รวมไปถึงเต้าหวยนะคะ พวกนี้นะคะบอกเลยว่าในคนไข้โรคไตไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นระยะใดก็ไม่แนะนำให้ทานถั่วนะคะ เพราะว่าถั่วนะคะในส่วนประกอบของพวกถั่วหรือว่าอาหารที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้ มันมีสารประกอบในส่วนของตัวฟอสฟอรัสที่ค่อนข้างจะสูงมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งพอร่างกายเราถ้าทานเข้าไปมันจะไปเพิ่มภาระการทำหน้าที่การกรองของไตเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนไข้โรคไตไม่ว่าระยะใดๆก็ไม่แนะนำให้ทานอาหารเหล่านี้นะคะ ข้อที่สี่นะคะคือพวกผลไม้แห้งต่างๆนะคะ ได้แก่พวกลูกเกดนะคะ แล้วก็พวกลูกพรุนนะคะ แล้วก็พวกที่เป็นพวกอินทผลัมต่างๆนะคะ ซึ่งผลไม้แห้งพวกนี้นะคะ คนไข้โรคไตไม่ว่าระยะใดๆก็ตามนะคะ ไม่เหมาะที่จะทานเลยนะคะ ไม่แนะนำให้ทานนะคะ ถัดมานะคะ ข้อที่ห้าคือพวกอาหารจานด่วนค่ะ แล้วก็อาหารที่มีเนยแข็งได้แก่แฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็พวกนักเก็ตอะค่ะ เรารวมไปถึงพวกที่เป็นมันฝรั่งทอดร่วมด้วยนะคะ พิซซ่าค่ะ แล้วก็ พวกลาซานญ่าร่วมไปด้วยเลยนะคะ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงพวกชีสเค้กต่างๆด้วย ซึ่งความจริงแล้วคำถามคือถ้าอยากจะกินเค้กให้ทำยังไงถูกไหมคะ ถ้าอยากจะกินเค้กจริงๆแนะนำให้ทำเองนะคะ ให้เลือกทำเค้กมาจากไข่ขาวนะคะ วันหนึ่งเนี่ยก็คือทานได้แค่วันละไม่เกินหนึ่งชิ้นเท่านั้นเอง ถ้าทำเองได้ก็คือจะเป็นเค้กที่มาจากไข่ขาวเท่านั้นเองนะคะ ส่วนที่เล่ามาทั้งหมด พวกจานด่วนต่างๆนั้นทานไม่ได้เลยนะคะ อันดับที่หกนะคะ ได้แก่พวกเบเกอรี่ต่างๆนะคะ อาหารที่มีผงฟูและก็ยีสต์ ได้แก่พวกซาลาเปานะคะ แล้วก็ในส่วนของขนมปังค่ะ ขนมเค้กนะคะ ขนมอบต่างๆนะคะ เบเกอรี่ค่ะ แล้วก็พวกแครกเกอร์ต่างๆนะคะ ซึ่งพวกนี้นะคะ เขาจะ ใช้ฟอสฟอรัสนะคะ ในการหมักอะค่ะ เพื่อให้เกิดการฟูของแป้งอะค่ะ เหมือนที่บอกไปนะคะว่าเค้กเนี่ย คือถ้าบางคนอยากทานเค้กจริงๆ ให้ทำเค้กให้ทำเองที่บ้าน ทำเค้กด้วยไข่ขาวเหมือนที่บอกไปนะคะ แล้วก็กินได้เพียงแค่ไม่ถึงชิ้นใหญ่อะค่ะ ได้เป็นแค่คำ คำบางคำเท่านั้นเอง ที่พอจะลดความอยากลงไปได้นะคะ เอาจริงๆก็ไม่อยากจะแนะนำให้ทานพวกเหล่านี้เลยนะคะ ในคนไข้โรคไตนะคะ โดยเฉพาะระยะไตที่เป็น สาม สี่ ห้า ไปแล้วยิ่งไม่ควรเลยค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ได้แก่พวกแฮมค่ะ แล้วก็พวกไส้กรอกนะคะ รวมไปถึงพวกที่เป็นลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ทูน่านะคะ พวกนักเก็ตนะคะ ซึ่งอาหารประเภทพวกนี้ค่ะ ฟอสฟอรัสนะคะ จะถูกนำมาใช้เพื่อไปเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วก็ทำให้เนื้อสัมผัสมันหยุ่น แล้วก็มันเด้งขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มการเก็บรักษานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาหารพวกนี้ยังไงก็มีฟอสฟอรัสเป็นส่วนประกอบอยู่ ก็ไม่แนะนำให้คนไข้โรคไตนำไปทานนะคะ อันดับแปดนะคะ ก็คือพวกเครื่องในสัตว์ แล้วก็พวกเนื้อสัตว์นะคะ อย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์สีแดงนะคะ อาหารทะเลค่ะ แล้วก็พวกเนื้อแพะค่ะ แล้วก็เนื้อแกะนะคะ กบค่ะ แล้วก็พวกรวมไปถึงพวกเขียด แล้วก็อึ่งอ่างร่วมไปด้วยนะคะ นอกจากนี้ในพวกเครื่องในสัตว์ยังรวมไปถึงตับปอดนะคะ ไส้แล้วก็กึ๋นร่วมด้วยนะคะ ซึ่งพวกนี้ค่ะจะมีส่วนประกอบของฟอสฟอรัสร่วมด้วยอยู่แล้ว ถ้าคนไข้โรคไตทานอาหารพวกนี้ในปริมาณที่มากเกินไป ผลเสียจากการที่ฟอสฟอรัสจะฟอสฟอรัสนะคะจะสูงขึ้นก็ได้นะคะ ซึ่งจะทำให้ไม่ว่าจะเป็นคันตามตัวก็เกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นการทานอาหารพวกนี้ต้องพึงระมัดระวังมากเลยนะคะสำหรับที่เป็นคนไข้โรคไตค่ะ อันดับที่เก้านะคะ ก็คือได้แก่พวกชาค่ะ แล้วก็กาแฟนะคะ แล้วก็พวกที่มันเป็นกาแฟปรุงสำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นมนะคะ แล้วก็พวกน้ำหวานนะคะ น้ำหวานที่เป็นขวดมาเลยค่ะ แล้วก็น้ำอัดลมพวกน้ำอัดลมสีเข้มต่างๆนะคะ รวมไปถึงเบียร์ด้วยเลยนะคะ พร้อมกับเครื่องดื่มเกลือแร่พวกยาชูกำลังต่างๆ แล้วก็น้ำผลไม้กล่องพวกนี้นะคะ ซึ่งฟอสฟอรัสนะคะ ถูกนำมาใช้เพื่อจะไปเพิ่มในส่วนของสีกลิ่นนะคะ แล้วก็สารกันบูดใน สิ่งเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนไข้โรคไตถึงไม่แนะนำให้ทานชากาแฟนะคะ พวกที่แนะนำมาทั้งหมดนะคะ ในคนไข้ระยะ สาม สี่ ห้า เนี่ยห้ามเลยนะคะ ในคนไข้ระยะ หนึ่ง สอง น่ะ ถ้าต้องการทานกาแฟจริงๆอ่ะ ให้แนะนำเป็นกาแฟดำนะคะ โดยที่ไม่มีสารปรุงแต่งตัวอื่น อาจจะชงกับน้ำร้อนเพียงอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เฉพาะระยะ หนึ่ง สอง นะคะ สำหรับคนที่อยากจะทานกาแฟ ส่วนอย่างอื่นที่แนะนำมา ไม่ว่าจะเป็นนมน้ำหวานพวกนั้นก็คือควรหลีกเลี่ยงแล้วก็ไม่ควรทานนะคะ ตัวที่สิบนะคะ ได้แก่ ขนมอบกรอบค่ะ แล้วก็ซีเรียลนะคะ แล้วก็พวกมูสลี่ต่างๆนะคะ ซึ่งพบว่าฟอสฟอรัสประเภทนี้นะคะ ใช้เพื่อเพิ่มแร่ธาตุอะค่ะ แล้วก็เพิ่มเนื้อสัมผัสให้กับอาหารนะคะ ซึ่งไม่เหมาะกับคนโรคไตเลยค่ะ ถัดมาข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ ได้แก่กุ้งแช่แข็งนะคะ แล้วก็พวกปลาแช่แข็งนะคะ แล้วก็พวกอาหารสำเร็จรูปต่างๆนะคะ แล้วก็พวกปลากระป๋องนะคะ ซึ่งพวกนี้ค่ะจัดว่าฟอสฟอรัสประเภทนี้ค่ะ จะถูกใช้มาเพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำนะคะ แล้วก็เพิ่มการเก็บรักษาสภาพอาหารนั่นเองนะคะ ถัดมาข้อที่ สิบสอง นะคะ ได้แก่ซุปก้อนค่ะ ครีมผง นมผงค่ะ แล้วก็เป็นพวกเกลือป่นนะคะ ซึ่งพวกนี้ค่ะ ฟอสฟอรัสประเภทนี้ถูกใช้มาเพื่อป้องกันอาหารในการที่จะจับตัวเป็นก้อนนั่นเองนะคะ ซึ่งไม่เหมาะกับคนไข้โรคไตเท่าไหร่ค่ะ ถัดมาข้อที่ สิบสาม นะคะ อันได้แก่อาหารประเภทบริโภคทั้งกระดูกอะค่ะ ได้แก่พวกกุ้งทอดกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็เป็นพวกปลากรอบอย่างเงี้ยค่ะ ครีบปลานะคะ พวกปลาเล็กปลาน้อยอื่นๆนะคะ ที่ใช้ในการทำผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งพวกนี้ค่ะ รวมไปถึงพวกแมลงทอดด้วย ซึ่งพวกนี้ทานเข้าไปในคนไข้โรคไตทานไม่ได้สักระยะเลยนะคะ ตัวที่ สิบสี่ นะคะ ได้แก่พวกพืชหัวนะคะ ตัวอย่างเช่นพวกมันเทศนะคะ มันแก้วนะคะ เผือกนะคะ แล้วก็เป็นพวกแห้วนะคะ ซึ่งพวกพืชหัวพวกนี้นะคะ คนไข้โรคไตไม่ว่าระยะใดๆก็ตาม ไม่แนะนำให้มีการทานนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ สิบสี่ เมนูอาหาร ซึ่งมันก็จะมีหลากหลายเนาะ ซึ่งหมอจัดหมวดหมู่ไว้ให้แล้ว ว่ามันเป็น สิบสี่ หมวดหมู่นั้นมีอะไรบ้างถูกไหมคะ คือ หมออยากจะให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ทั้งคนไข้โรคไตเองนะคะ แล้วก็คนที่ดูแลคนไข้โรคไตเอง ใส่ใจในการเลือกอาหารให้ทาน การใส่ใจเนี่ยมันจะมีหนึ่งก็คือตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเลือกก่อนว่าจะคิดคิดก่อนใช่ไหมคะว่าจะทานอะไร สอง พอคิดได้แล้วให้บันทึกลงไปทุกๆครั้งนะคะว่าอาหารที่ทานนั้นมีอะไรยังไงบ้างนะคะ เพื่ออะไรเพื่อนำไปสู่การปรับตัวหรือปรับพฤติกรรมคนไข้ เพราะว่าทุกๆครั้งที่คนไข้เป็นโรคไตเสื่อมไตวายเนี่ยค่ะ พอเวลาที่ไปตรวจไปตรวจหรือว่าไปรักษาต่อเนื่องไปพบแพทย์เจ้าของไข้เนี่ยค่ะ ค่าผลเลือดต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ อาหารที่เราจดบันทึกไว้แต่ละอย่างที่คนไข้ทานเข้าไปอ่ะ สามารถนำมาแชร์กันกับหมอเจ้าของไข้ สอบถามว่าอาหารพวกนี้ที่เขาทานไปมันมากมันน้อย เหมาะสมกับตัวคนไข้หรือเปล่าค่ะ เพื่ออะไรก็คือเพื่อให้ชีวิตของการใช้ชีวิตของคนไข้โรคไตนั้นยืดยาวเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปที่หมอทำคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ต่อตัวเพื่อนๆเอง แล้วก็บุคคลรอบข้าง หมอรบกวนให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ พร้อมกับกดสั่นกระดิ่งให้นิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระความรู้ที่เราจะนำมาแชร์ให้กันและกันนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ